โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ
วันนี้มีเรื่องภาษีมาฝากอีกแล้วนะคะ เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับค่าใช้จ่าย ที่เป็นรายจ่ายที่ต้องการจะหักตามจริงค่ะ ซึ่งตรงนี้จะเกี่ยวกับอาชีพอิสระนะคะ อาจจะเป็นพ่อค้า แม่ค้าออนไลน์ รวมถึงการประกอบธุรกิจร้านอาหาร เราก็สามารถที่จะหักค่าใช้จ่ายได้ ถ้าเรารู้สึกว่าค่าใช้จ่ายของเรานั้นมีมากกว่าค่าใช้จ่ายในการหักแบบเหมานะคะ เราจะมาเรียนรู้ร่วมกันนะคะในการจ่ายภาษีเงินได้ ในเรื่องของค่าใช้จ่ายตามจริงเป็นอย่างไร หัวข้อที่มาชวนคิดในวันนี้ก็คือ รู้จักค่าใช้จ่ายตามจริงของภาษีเงินได้ค่ะ บุคคลธรรมดาที่ประกอบกิจการที่เกี่ยวกับอาชีพอิสระ และไม่ต้องการจะหักค่าใช้จ่ายในอัตราเหมา ปกติแล้วอาชีพอิสระก็จะสามารถหักค่าใช้จ่ายได้ในอัตราเหมา 60% นะคะ ของรายได้ของเรา แต่เราก็สามารถที่จะเลือกหักค่าใช้จ่ายได้ตามจริงด้วยนะคะ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าการหักค่าใช้จ่ายตามจริงนั้น นอกจากจะเป็นบุคคลธรรมดาแล้ว นิติบุคคลเองก็ต้องหักค่าใช้จ่ายตามจริงอยู่แล้วนะคะ เราก็เรียนรู้พร้อมกันเลยนะคะว่าถ้าต้องการจะหักค่าใช้จ่ายตามจริง ไม่ว่าจะเป็นบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลนะคะ ก็ใช้หลักเกณฑ์เดียวกันเลยนะคะ ดังนั้นเราคงต้องมาเรียนรู้เบื้องต้นก่อนนะคะว่า กฎหมายได้กำหนดหลักเกณฑ์สำคัญในการหักค่าใช้จ่ายตามความจำเป็นและสมควร หรือหักค่าใช้จ่ายตามจริงไว้อย่างไรบ้างนะคะ หลักการสำคัญก็คือว่า ไม่ว่าจะเป็นบุคคลธรรมดาที่ต้องการหักรายจ่ายตามจริง หรือนิติบุคคลก็ตามนะคะ กฎหมายได้กำหนดไว้ให้นำมาตรา 65 ทวิ และมาตรา 65 ตี แห่งประมวลรัษฎากรมาใช้บังคับนะคะ ซึ่งในบทความที่เขาแชร์มานี้ เขาก็นำข้อกฎหมายมาสรุปให้เราเข้าใจได้ง่าย ว่าการหักค่าใช้จ่ายตามจริงนั้น ต้องเป็นรายจ่ายตามลักษณะดังต่อไปนี้นะคะ 1. ต้องเป็นรายจ่ายเพื่อหากำไรค่ะ หรือเป็นรายจ่ายที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับการประกอบกิจการตามปกติโดยทั่วไปนะคะ และพิสูจน์ได้ว่ามีเหตุผลอันสมควรที่จะจ่ายรายการรายจ่ายนั้นค่ะ หมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าไม่สามารถพิสูจน์จนเชื่อถือได้ว่ารายจ่ายนั้นเกี่ยวข้องจำเป็นต่อกิจการอย่างไร ก็ไม่สามารถนำมาเป็นรายจ่ายได้นะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ ต้องเป็นรายจ่ายที่มีหลักฐานการจ่ายที่สามารถพิสูจน์ได้ว่ากิจการเป็นผู้จ่ายรายจ่ายดังกล่าว และมีผู้รับที่เกี่ยวข้องกับรายจ่ายนั้นจริง อันได้แก่ใบเสร็จรับเงิน ใบกำกับภาษี ใบสั่งของ ใบแจ้งหนี้ เหล่านี้เป็นต้นนะคะ นั่นหมายความว่า ถ้าเราไม่สามารถหาหลักฐานที่น่าเชื่อถือมาแสดงได้ ว่ากิจการเป็นผู้จ่ายเงินได้ และมีผู้รับที่เกี่ยวข้องกับรายจ่ายนั้นจริงๆ เช่น มีใบเสร็จรับเงินที่แสดงรายการครบถ้วนว่ากิจการเป็นผู้จ่ายเงิน และมีผู้รับเงินที่เกี่ยวข้องกับรายจ่ายนั้นจริงๆแล้ว จะนำมาถือเป็นรายจ่ายของกิจการไม่ได้นะคะ สำหรับประเด็นนี้สำคัญมากนะคะ เพราะการหาหลักฐานมาพิสูจน์ว่ารายจ่ายของกิจการ ค่อนข้างจะยากลำบากพอสมควรเลยทีเดียวนะคะ โดยเฉพาะกับอาชีพที่เกี่ยวกับการทำร้านอาหาร ซึ่งก็น่าจะรู้ดีว่าการจะหาหลักฐานมานี้ มันค่อนข้างจะไม่ง่ายใช่ไหมคะ ข้อที่ 3 ค่ะ ต้องไม่เป็นรายจ่ายที่กฎหมายไม่ยินยอมให้ใช้เป็นรายจ่าย นั่นก็คือรายจ่ายต้องห้ามนั่นเองค่ะ ตามมาตรา 65 ทวิ และ 65 ตี แห่งประมวลรัษฎากร รายจ่ายต้องห้าม หมายความว่าเราต้องมีความรู้ว่ารายจ่ายอย่างไรบ้าง ที่กฎหมายไม่ยอมให้นำมาเป็นรายจ่ายในการคำนวณผลกำไรสุทธิของกิจการด้วยนะสิคะ เช่น มาตรา 65 ตี ในวงเล็บ 5 รายจ่ายอันมีลักษณะเป็นการลงทุน หรือรายจ่ายในการต่อเติม เปลี่ยนแปลง ขยายออก หรือทำให้ดีขึ้น ซึ่งเกี่ยวกับทรัพย์สิน แต่ไม่ใช่เป็นการซ่อมแซมให้คงสภาพเดิม ก็ถือเป็นรายจ่ายไม่ได้นะคะ สรุปก็คือ ถ้าร้านอาหารของเราไปซื้อทรัพย์สินที่มีอายุการใช้งานเกิน 1 ปี เป็นต้นว่าร้านอาหารของเราที่จ่ายเงินซื้อโต๊ะ ซื้อเก้าอี้ เตาแก๊ส เราจะนำค่าซื้อทรัพย์สินดังกล่าวมาถือเป็นรายจ่ายไม่ได้นะคะ แต่เราต้องนำไปหักตามหลักเกณฑ์ วิธีการคำนวณ ค่าสึกหรอ และค่าเสื่อมราคา ตามมาตรา 65 ทวิ วงเล็บ 2 แห่งประมวลรัษฎากรนั่นเองค่ะ ฟังดูแล้วงงไหมคะ จริงๆแล้วมันก็เหมือนกับว่ารายจ่ายทั้งจำนวนนั้นน่ะเรามาหักไม่ได้ แต่เราก็มาหักได้บางส่วนโดยคำนวณจากระยะเวลาของการใช้ทรัพย์สินนั่นเองค่ะ อย่างเช่นเราบอกว่าโต๊ะ1ตัวที่เราซื้อมา อายุการใช้งานของมันน่าจะสักประมาณ10ปี สมมติโต๊ะตัวหนึ่งราคา 10,000 บาท ก็เท่ากับปีหนึ่งก็คือมีค่าเสื่อมแค่ 1,000 บาท ดังนั้นก็จะหักเป็นค่าเสื่อมได้นั่นเองนะคะ แต่จะหักทีเดียว 10,000 บาทในปีนั้นเลยไม่ได้ แต่เราสามารถทยอยตัดไปทีละ 1,000 บาทได้นั่นเองค่ะ ในบทความเขาก็ได้แชร์ต่อนะคะว่าค่าใช้จ่ายแบบใดที่เอามาเป็นรายจ่ายของกิจการได้ รายจ่ายที่เอามาเป็น ที่สามารถใช้เป็นค่าใช้จ่ายได้ หรือใช้เป็นรายจ่ายได้นั้น ต้องเป็นรายจ่ายอันมีลักษณะเป็นต้นทุนของสินค้าที่เราขาย และเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานของกิจการโดยตรง แบบนี้จะหักได้ทั้งจำนวนเลยนะคะ เช่น ค่าซื้อหมู เห็ด เป็ด ไก่ ที่นำมาเป็นวัตถุดิบในการทำอาหาร ค่าซื้อน้ำปลา น้ำตาล มะนาว น้ำส้ม น้ำมันพืช ที่เป็นเครื่องปรุงในการทำอาหารนั่นเองค่ะ ค่าแก๊สหุงต้ม ค่าเช่าสถานที่ประกอบกิจการ ค่าน้ำประปา ค่าไฟฟ้าของสถานที่ประกอบกิจการ ค่าสึกหรอ ค่าเสื่อมราคาของทรัพย์สินกิจการ ค่าเดินทางไปซื้อสินค้าวัตถุดิบ ค่าแจ้งรายงานพ่อครัว คนงาน ลูกจ้างของกิจการ ค่าโฆษณา ค่าขนส่ง ค่าใช้จ่ายที่ให้แก๊ป แพนด้า เหล่านี้ก็รวมได้ด้วยนะคะ และคำถามที่เรามักจะพบบ่อยๆ ซึ่งไม่สามารถใช้เป็นรายจ่ายของกิจการได้นะคะ ก็คือค่าผ่อนบ้าน ค่าผ่อนรถยนต์ ค่าซื้อมอเตอร์ไซค์ นำมาเป็นรายจ่ายไม่ได้นะคะ แต่หากเราสามารถพิสูจน์ได้ว่าเป็นการนำมาใช้ในกิจการโดยเฉพาะ ก็ต้องหักลักษณะเดียวเช่นเดียวกับค่าเสื่อมราคานะคะ รายจ่ายค่าจ้างให้ตนเองก็หักไม่ได้นะคะ เพราะถือเป็นหน่วยภาษีเดียวกันนั่นเองค่ะ ค่าน้ำประปา ค่าไฟฟ้าของสถานที่ประกอบกิจการที่ใช้รวมอยู่กับบ้านที่ใช้เป็นที่อยู่อาศัยก็หักไม่ได้เช่นกันนะคะ ดังนั้นถ้าเป็นกิจการร้านอาหารก็จะเห็นภาพได้ชัดนิดนึงนะคะ ถ้าเป็นร้านอาหารที่เป็นบุคคลธรรมดาจะค่อนข้างได้เปรียบนะคะ เพราะว่าสามารถหักค่าใช้จ่ายเป็นอัตราเหมาได้ถึง 60% ไม่ต้องพิสูจน์รายจ่ายอะไรให้มากมาย ได้สะดวกด้วยนะคะ และก็ไม่เป็นภาระในการจัดเก็บหลักฐาน ให้กับกรมสรรพากรตรวจสอบนานถึง 5 ปีแล้วนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้าเราต้องการจะประกอบให้มันใหญ่โตขึ้น เป็นนิติบุคคล เราต้องเก็บเป็นรายจ่ายจริงนะคะ แล้วก็เลี่ยงไม่ได้ค่ะ ถ้าจะเลี่ยงก็ได้ก็คือเป็นบุคคลธรรมดา เพราะว่าเขา กฎหมายนะคะให้เราเลือกได้นะคะ ว่าจะเป็นอัตราเหมา หรือจะเป็นค่าใช้จ่ายตามจริง ถ้าเป็นค่าใช้จ่ายตามจริง ก็ตามที่ได้กล่าวไปแล้วค่ะ ค่อนข้างจะมีรายละเอียดปลีกย่อย ยุบยิบมากพอสมควรเลยใช่ไหมคะ แต่ไม่ว่ายังไงนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ หรือจะเป็นการประกอบธุรกิจที่เกี่ยวกับร้านอาหาร ยังไงก็ตามนะคะ หวังว่าในการเสียภาษีเราจะได้มีความเข้าใจเรื่องของค่าใช้จ่ายมากขึ้นนะคะ ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายในอัตราเหมาไม่เกิน 60% นะคะ หรือ จะเป็นลักษณะของค่าใช้จ่ายตามจริงเลยก็ได้นะคะ แต่ก็ต้องมาเรียนรู้เพิ่มเติมให้ชัดเจนมากขึ้น จะได้ทำให้ถูกต้องตามกฎหมายที่กำหนดเอาไว้ค่ะ หวังว่าเราจะได้มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องราวนี้มากขึ้นนะคะ ขอบคุณที่รับฟังแล้วพบกันใน EP หน้า สวัสดีค่ะ